สองหนึ่งกดอัดโอเค ก็ไม่นึกนะครับว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องมาเล่นเกมมือถือนะครับ ใน YouTube นะครับปกติเนี่ยผมจะ stream เกมมือถือใน อ่าใน Facebook นะแล้วก็ไม่เคย stream ใน YouTube ก็คือไม่เคยเล่นอัดใน YouTube เลยนะครับแต่มาลองดูกันเกมที่เอามาเล่นวันนี้ครับก็คือ POKEMON อยู่ใน อยู่ใน Unity ครับ POKEMON Unity โอเคผมเลือกภาษาอะไรก่อน โอเค อือฮึ โดยที่เกมนะเป็นเกมอ่าที่เขาบอกว่าเป็นเกม โมบ้า นะที่ออกมาในรูปแบบของ pokemon นะครับ ก็น่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็ ปกติเนี่ย pokemon เนี่ยมันก็มีช่วงที่ผมติดมากอยู่นะฮะที่ผมแบบไปไล่เล่นเลยนะครับ แล้วก็มีการโหลดไอ้เลมอนมาเล่นบนคอมอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค ถือว่าเป็น ถือว่าผมก็ ไม่ผมไม่ได้ติดตามข่าวของเกมนี้ด้วยนะก็คือแทบ จะไม่รู้อะไรเลยนะ <laughs> ว่าเกมมันเล่นยังไงหรือยังไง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 นะครับ โอเคมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ไปหาหูฟังเจอแล้วเนาะซึ่ง โอเคงั้นเราลองกด start ดู คือผมพยายามหาวิธีการ login แล้วแต่มันไม่เห็นมีนะ ผมใส่ชื่อเทรนเนอร์ โคกาอ่าฮะ โอเคเทรนเนอร์โคกาโก้นะครับโอ้ เลือกรูปร่างด้วยเหรอว้าวเฮ้ยเท่ว่ะ ยูนิฟอร์มผมไม่เอากระโปรงอ่ะไม่เอาดีกว่าเอาสีนี้ดีกว่าฮะ เรียบร้อย โอเค เสร็จ ก็ไม่รู้ว่าต้องสร้างตัวละครไงก็เลยตั้งชื่อไปก่อนใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงผมจะตั้งชื่อว่า จี จี นะครับปกติแล้ว Welcome to อ่ายินดีต้อนรับสู่ เอ โอ อี เอ E A O S เกาะ E O S นะฉันชื่อว่า Foras แล้วก็ฉันเนี่ยจะเป็น หัวหน้าในการ research คุณจะรู้ไหมว่าอะไร การงานวิจัยอ่ะเป็นแบบศาสตราจารย์เหรอ professor ฉันเนี่ยได้ทำการศึกษาพลังลึกลับมานะที่เรียกกันว่าอ่าไอ้เหี้ยพลังใหม่ๆนะ เอ อี โอ เอ โอ พลังงาน เอ โอ นะ ที่จะเอามาเลี้ยงไอ้ เอ โอ แลนด์ว่า A A E O เธอน่ะมาใหม่ใช่ไหมล่ะ อืม อ๋อแล้วเธอคิดว่าจะเป็น pokemon เทรนเนอร์ได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วก็มี เธอคงได้ยินเรื่องของ Unity Battle คืออะไรอ่ะ Unity Battle นะเป็นการแข่งขัน pokemon โดยใช้พลัง อี โอ เอส แต่เธอเนี่ยต้องเรียนรู้กฎก่อนนะโอเคได้ได้ได้ เออ อ้าวมีเอลเบ้นะครับ โอเคปล่อยไว้ฉันปล่อยให้ผมเถอะครับ อ่าซาซานโฟรัส ยินดีได้พบนะ เทรนเนอร์อ๋อฉันเป็นเทรนเนอร์เหรอ ฉันจะมาอธิบายกฎของการอ่าอ่าของ Unity Battle ให้ที่แกรู้ ที่แกควรจะรู้ โอเคมามาเลย พิกาจูนะครับ โอเคมาดูกันแล้วเราจะมาฝึกอะไรนิดหน่อยนะกับเรื่องไอตัวละครพิกาจูนี้ ได้ที่อะไรก็ได้มั้ง อะไร เป็น แมปเลนเดียวเหรอ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวนะทุกท่าน โอเคผมตรวจว่าผมเปิดไมโครโฟนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวไมโครโฟนมันทับกัน โอเคมาเราอยู่ที่ practice area นะก็คือ ศูนย์ฝึกนะครับ นี่เป็นพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมเลยที่จะเริ่มฝึกตั้งแต่เบสิกโอเคโอเคโอเคพูดมากวะให้กูเล่นนะ ขยับอนาล็อกใช้ด้านซ้ายเหมือนเกม โมบ้ามือถือทั่วไป โอเคไปหน้าต่ออะไรเนี่ย อันนี้เป็น pokemon ป่านะครับ ทำไม Fighting ใช้ Basic Attack เฮ้ยทำไมตัวเราตีไกลอ่ะ โอ้ อ้าวแม่งวิ่งหนีกูอีกมานี่ อ๋อแกจับ pokemon ได้ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกูยังอ่านไม่ทันเลย การเก็บพลังงาน เอ อี โอ นะใน การอ่าในการแข่งขันเนี่ย จะเพิ่มแต้มเหรอแล้วแต้มไปไว้ในโกโซนอย่างนั้นปะ ชนะโดยการ ยังไงอะเดี๋ยวนะลองดูเล่นดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีแต้มอยู่สี่แต้มในสามสิบ กดค้างโอ้ โอ้โก้นั่นแหละสปิริตโอเค ก็ไปเก็บคะแนนเพิ่มโอ้อย่างนี้อ่ะน่าสนใจว่ะ ลองดูสิ เก็บไว้ได้สามสิบแต้มนะ โอเคมี skill damage อื่นๆ โอ้โอ้ ใครๆไปก่อนนะครับทุกท่าน ยังไม่อยากโดนตีนะฮะ โอเค อ้าวพุ่งพุ่งใส่ตัวไม่มีเป้าหมายไม่ได้ ยังไม่ครบเลยอ่ะ แต่อันนี้ได้ก่อนนะ โอ้ อ่าอันนี้มันได้ให้เราลองใช้ skill นี้นะใช่ไหม โอเค โอเค เราตีไกลๆเอาไว้นะครับทุกท่าน โอเคพิกาจู level up นะครับ กดเพิ่มเรียนรู้เหรอ คือยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มึงใครเนี่ย โอ้ดูสิฝั่งข้าม War Turtle what the fuck จะป้องกัน Go Zone โอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น อะไรเมื่อเฮ้ย เฮ้ยผมจะมี ulti แล้ว ulti มา โว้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 ครับ Calm the fuck down ถ้าฆ่าได้สามารถเก็บ อี โอ ที่ตกได้โอ้เก็บมา อืมเดี๋ยวนะเราก็ดัง ดังมากเลย โอ้จบแล้วเฮ้ยมันว่ะ มัน อ่าโอเคแต่ผมยังนึกไม่ออกนะว่าประมาณไหน โอเค tutorial เสร็จแล้ว โอ้มีชาลิสาลิซาดอนนะ เรียกชาลิสาดีกว่า มาลองเล่นห้าห้ากันดูว่านี่ไงโอ้โอเคโอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่นะครับ มา ได้ตัวละครใหม่ โอเค ทำได้ดีมากอะไรต่างๆโอเคผมเครื่องติดละกูไม่คุยกับมึงนะ อันนี้ให้เลือกอันนึงเหรอ มันเขียนด้วยนะครับว่าไหนเป็น melee ไหนเป็น range แล้วก็ อือหืออือหืออือหือ นี่ attack มี carry กับ support เนี่ยมีเอ่อ เอ่อ fighter เรียกกันดีกว่าฮะ ทุกตัวมันเป็น attack หมดอันนี้เป็น attack speed อืม Difficulty เป็น novice หมดเลย ชาลิสาเนี่ยเล่นสนุกดีนะ Speedster ชาลิสาเนี่ยไม่จะออกอารมณ์เหมือนกับ fighter หน่อย แค่อ่าพี่กจูเนี่ยลองเล่นแล้วมันจะ มันออกแนว carry ก็ได้นะเพราะมันระยะตีมันค่อนข้างไกลเวอร์เลยนะ นี่ไงมันมี up skill หลายสายนะ อันนี้น่าเป็น support ใช่ไหม อันนี้ยังไม่เคยเล่นเลยฮะน่าเล่นกันนะ เพราะผมเลือกพิกาจูแล้วกันนะ อืม โอเค นี่กดสตาร์ท อืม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 โอเค มี trainer level นะครับ นี่ไงรับของได้ รับของรับของ ให้ตัวละครใหม่ เป็น Range Defender โอเค ได้ตังค์ แล้วก็หาห้องได้ มี shop ชนะเลิกเลิกกูบอกเลยเลิก กูปิดมึงได้ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง มาเอา มาใช้จ่าย license ตรงนี้นะ นี่มีตั้งหลายตัวเลย เดี๋ยวก่อนนะ มี All Rounder นะครับ มีอยู่สี่ตัว เอ้ย เยี่ยม ลูซิโอ ลูคาริโอ ลูซิโอเฮีย Attacker นะครับ นี่ไง อ๋อ เอ้า อ๋อ ผมนึกว่าตัวนี้นับเป็น support แต่โอเค ลูคาริโอนี่น่าเล่นมากเลยนะ เดี๋ยวลองมานะครับ เดี๋ยวลองเก็บตังค์ซื้อลูคาริโอมาเล่นกันนะ random ทำไมอะ เกมนี้ไม่มี rank เหรอ โอ้โอ้ ตัวละครผมอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ด้านซ้ายสุด เลือกอันนี้กัน มี skin ด้วย Battle อ๋อ มีให้เราเลือกได้นะ อ๋อ นี่ไปไหนอ่ะพี่ก็จูไป top ครับมันไปผมบอกคนอื่นว่าไป top ก่อนแล้วก็ item อ่า item นี่เขาใส่นอกเกมหมดเหรอวะ เป็น rune มั้งครับ น่าเป็น rune ประมาณนี้ แล้วก็มีให้เลือกได้ว่าเราจะอัพอะไรแบบ auto นะครับ auto ก็ไม่ไม่เลือก เดี๋ยวผมเลือกเองแล้วกันครับ ล็อกตัวละครไป แล้วเขามีลูคาริโอเล่นน่ะทุกคน เฮ้ยทำไมอันนี้มันมีสัญลักษณ์เฮ้ยเอาแล้วกดอย่างนี้ได้ด้วย อ๋อเหมือนเหมือน L เลยฮะเฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเท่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 ชาลิสาเขามี skin สวยสวย ตาหนึ่งสิบนาทีโอเคอยู่ อ่า Thunder Shock กับ Electro Wave นะ ลาดแม่งไอ้เหี้ยไม่ได้ เอาเฮ้ยเอาไม่ตีให้แต่ขอบคุณครับ อ่าผมไปบนดีกว่าผมบอกเขาแล้วว่าผมไปบน นี่ผมไปแย่งแย่งเขาสองตัวแล้วก็ไปบนนะ ฟาร์มก่อน เนี่ย โคตรเกรียนเนี่ย ฟาร์มไป นี่เฮ้ยผมได้ trick ว่ะ อ้าวเฮียตีกูอีก โอเค ไม่มีใครฟาร์มในตรงกลางเลยครับผมฟาร์มไปกัน อ๋อตรงนี้เตียได้ buff โอเคผมได้ buff อะไรอ่ะ Attack Decrease Movement Speed ได้โอเค เราฟาร์มไปกัน เขาสู้กันเขาสู้กันเขาสู้กัน มี Electric Bomb กับ Thunder เอ้ยชิบหายเลยไง โอเคโอเค โอเคไม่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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ปล่อยผมไปเถอะ อะไรอ่ะ ขนมนะครับขนม เดี๋ยวซื้อนี่ก่อน พี่พี่เพิ่งบวกพี่พี่มามาช่วยกูฟาร์มก่อนพี่ เอ ลองไปก่อนนะครับ เฮ้ยตีอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรจะมาทำอะไร นี่แม่ง ขายไว้ครับ เดี๋ยวตีตีพี่กระจูก่อน จอกเนี่ยตายไปเอา เออ เอาลาสุดใช่ไหม เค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 เราตีเลยเราตีเลย สวยงามเนี่ย อ่าเอา Thunderbolt อ๋อนี่เราเป็นเราเป็น สาย melee ไอ้สาย range อย่างสมบูรณ์นะครับ โอเคไม่เป็นไร ลาเขาด้วย อะไรเอ้ยแกะนี่ฉันได้เว้ย เดี๋ยวมาดูด้านล่างก่อนดีกว่า ว่าไงพี่ เฮ้ยทำไมพี่แรงอ่ะ พี่ไปไหนพี่มานี่มา จอก ไหน นี่แน่ สองคิววะ เวลเจ็ดไอ้หนุ่มอย่าอย่าซ่าอย่าซ่าไอ้หนุ่มเวลเจ็ดเว้ย ได้ของเพียบเลยวะเก็บก่อน นี่แน่โอเคเก็บยาเอ้ยเก็บยาไม่ได้ไป support อย่าอย่าซ่า support อย่าซ่า support อย่าซ่า ถือไหลเล่าตีไม่สิ โอเค ชาเมนเดอร์ อ๋อเดี๋ยวนะ มันเป็นพิกาจูนี่หว่าผมนึกว่ามันจะแปลงร่างได้หรือว่ากูต้องไปหาหินมาก่อนวะแล้วกูจะไปหาหินที่ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปเก็บเลือดหลังบ้านแล้วอะ เลือดน้อย ไงเก็บได้เก็บได้ ตรงนี้ผมวิ่งช้าเหรอ โอเค โอเค ฟาร์มคนแม่งให้ฟาร์มแล้วคง อะไรอ่ะ โอเค ใหม่ ฟาร์มป่าเขาด้วยไหม ฟาร์มทุกอย่าง ฟาร์มป่าน่าจะได้เวลเยอะกว่านะ เอ๊ตีครั้งสามเราเป็นโจมตีแบบพิเศษ อยู่ไหน เฮ้ยเอาเอ้ยเขากดอันติ เฮ้ยเฮ้ย น่าเป็นอันติเขาแหละแต่ มองไม่ทันไง <laughs> นึกว่านึกว่าอะไรอะเสียไปสิบเอ็ดลูกเลยวะ อันติเราคือไงอะ อ่าแอคแท็กไม่เนีย ด้วยสายฟ้า มาแล้วจ้าโทษจ้า ฟาร์มด้านตรงนี้ก่อนเนาะ กูเลือกไม่ได้เดี๋ยวนะคือผมพยายามเลื่อนละมานี่มา ฟาร์มด้วยกัน เดี๋ยวรอเวลสิบก่อน โอเคเวลสิบแล้วไป เราปล่อยซับเราอยู่คนเดียวเลยวะ ไปกัน สวย เฮ้ยโอ้เก่งอย่างวะ ฟาร์มก่อนนะทุกท่าน อ้าวตรงนี้แตกแล้วเดี๋ยวเข้าไปฟาร์มด้านในได้ไหม หลบหลบหลังนี่ก่อน ฟาร์มนี้ เอาละล้างอีก แน่ อัพได้แล้วเป็น Thunder Plus นะถ้าอัพได้ โอ้โหเอาเฮ้ยเฮ้ย อยู่ๆมึงวิ่งมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอ๊ะ อะไรมึง เดี๋ยวไปด้านล่างก่อนด้านล่างเราน่าจะเจ็บ จะไปบอกใครนะคน ว่ากูปล่อยเพื่อนตายคนนึงนะ ในพุ่มปะไม่มี หายไปไหนกันนะ ไม่ใช่มึงหายไปไหนกันเนี่ย ไปอยู่นู่น ลึกจังเลย แล้วสิบแล้วมึงซ่าไอ้สัตว์ ไปแม่งเนี่ยลาเขา ไอ้มึง support อย่าซ่าเยอะ โอเค ตรงนี้ก่อน รู้แล้วไอ้เหี้ย ping เยอะเลยมึงเนี่ย นี่แน่ <laughs> เอาอะไรพี่ พี่ทำไมอ่ะ กรอบแม่งเยอะ กูตีกับมึงกูต้องชนะสิ กูตีมึงให้กูแพ้ได้ไง ช้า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  ช้าช้าช้า ฮิว support ขอบคุณครับ พี่พี่พี่ไม่เอา เรามีดูดเลือดไหมอ่ะ เพื่อนเราแทงให้อยู่ เฮ้ยพี่พี่พี่อย่าอย่า แต่ผมเก็บผมก็เก็บได้แค่เก้าอันอะ ไม่มีใครมาคิดมาเอาเปย์กูเลย แต่ฟักหายไปไหนอะ สัตว์เอ้ย เติมเลือดจากอันนี้ก็ได้ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ชายใจเย็นนะ ไหวอะพี่ พี่ทำไมเหรอ พี่ทำไมเหรอพี่ อุ้ยเฮียโดนพี่ไป โอ้ โดนได้ไงอะ โอเคโอเคโอเคโดนได้ไงวะ ทำไมระยะระยะพุ่งมึงบั๊กเหรอมึงบั๊กใส่หน้าเดี๋ยวดูก่อน มันมีอะไรที่ผมต้อง อืม ไม่เอา เฮ้ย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 พี่พี่พี่เกินไปสัตว์เริ่มสิบสามแล้วนะสัตว์ ไปเฮียมึงออกไปได้มึงออกไปเลยอืม จอก ไปไป ทะลึ่งนัก เกี่ยวกับมันป่าก่อน เฮ้ยมึงตีตัวนี้สิ โดนหมดแล้ว ทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะใช้ศาสตร์มึงทำไมอ่ะ เดี๋ยวมันพุ่งเดี๋ยวมันพุ่งเดี๋ยวมันพุ่ง นั่นไงโอ้มันกดติเลยสัตว์ไม่ยอม เห็นเหรอ เห็นเหรอ จอก เราชนะฮะ เคยูเคยู เฮ้ยผม เอ็ม วี พี เหรอผมได้มงกุฎอะชลิสาเขาได้มงกุฎ ชลิสาเขาเล่นโอเคมั้งไม่รู้ดิ ยอดนะฮะ เย่ โอเคครับค่อนข้างสนุกเลยนะครับกับ อ่า POKEMON UNITY นะครับในวันนี้โหผมบอกเลยว่า เกินคาดนะผมเล่นอัดมาสามสิบนาทีนะอืม โอเคนะครับถ้าในคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเกมนี้อยู่นะครับอ้าวเฮ้ยอะไรอะ อะไรพี่ อ๋อได้ของอ๋อมี เครื่องประดับนะครับ เกมหน้าเนี่ยผมอาจจะอัดเกมนี้อยู่นะเพราะว่าค่อนข้างสนุกเลยนะครับ โอเคโอเคครับงั้นก็รอติดตามชมกันได้นะครับ มีหลายอย่างเลยฮะ เฮ้ยนี่ไง วันนี้กันนะครับ มันซูมได้นี่นี่ซูมเข้ามา โอเคใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไม่ชอบมากๆก็กดไลค์แค่นั้นแหละครับผมขอแค่นั้นแหละครับ ก็สวัสดีสวัสดีครับ